สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อิ๋ว YEC แพร่ค่ะ
เอ็มนะครับ YEC พะเยาครับ
วันนี้เรามาพบกับรายการ YEC ตีสนิท อี พี ที่หนึ่งค่ะ
ใช่แล้วสำหรับ อี พี ที่หนึ่งของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นภาคเหนือ แล้วก็จังหวัดเป็นจังหวัดลำปาง ได้ยินว่าจังหวัดลำปางนี่ มีความสวยงามทางธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ แล้วช่วงนี้ก็หนาวด้วยเนาะพี่อิ๋ว
ใช่ อากาศกำลังดีค่ะช่วงนี้นะคะ
ครับ ก็ได้ยินว่าที่นี่สาวสวยด้วยเนาะไอ้สาวสวยด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินค่ะ YEC ลำปางประธานค่ะ
มิ้งค่ะ YEC ลำปางเป็นเลขาค่ะ
วันนี้เรามีแขกพิเศษมา เยี่ยมเยียนที่นี่เลยค่ะ วัดพระธาตุดอยพระชานค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขับรถมาไกล ตอนแรกก็ถามคุณยีนกับคุณมิ้งเนาะว่ามาลำปางต้องมาเที่ยวที่ไหนดี
ค่ะ
เห็นแนะนำว่าให้มาที่วัดพระธาตุ
ดอยพระชาน
ดอยพระชาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรเอ่ย
ก็ อำเภอแม่ทะ
อำเภอแม่
แม่ทะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ มีอะไรให้เที่ยวบ้าง
อ่า ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
โอเคตามกันมาเลยค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวบนพระธาตุดอยพระชานนะคะ ถ้าท่านใดมานะ แนะนำให้มาตอนช่วงเช้านะคะ จะมีทะเลหมอกขึ้นเนี่ยบริเวณนี้จะสวยมากเลยนะคะ
อืม
ช่วงเวลาที่ควรมาก็คือก่อนแปดโมงเช้า มาลำปางเราได้อะไร ลำปางเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องนะคะ ซึ่งมีโครงการของหอไทยมาคือ Happy Model อ่าลำปางเนี่ยเป็นตัวแทนของภาคเหนือ ก็คือเราจะพาเที่ยวด้วยกันทั้งหมด สี่ มิติ สี่ ด้านด้วยกัน ก็คือ
กินดี อยู่ดี ออกกำลังกายดี แบ่งปันสิ่งดีๆ
แล้วก็ช่วงต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่ารายการตีสนิทเนี่ยจะพาไปพบกับใครบ้างในสมาชิก YEC ลำปางค่ะ